ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  ลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมถึงอาทิตย์ที่ สอง มกราคม สองห้าหกห้า ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มีดาวเสาร์และดาวศุกร์ทับลัคนาอยู่แต่เดิม ทีนี้ดาวพุธเนี่ยเข้ามาสมทบเข้ามาทับลัคนาด้วย นะครับ ดาวพุธนั้นเป็นดาวที่มาจากเรือนสุภะก็คือเรือนที่เก้าของชาวลัคนาราศีมังกร ก็น่าจะแฮปปี้ละนะนะครับ ช่วงปลายปลายปี หกสี่ ที่จะต่อเข้า หกห้า ตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ คุณมีดาวอะไร มีดาว เสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็ ดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในภพการเงิน การเงินการทองยังมีใช้ตลอด นะ ดาวศุกร์การงานก็มาทับลัคนาอยู่ ภาระในเรื่องของงานหรือความรับผิดชอบต่างๆนั้นอาจจะเยอะหน่อย วันจันทร์นะครับ เป็นวันแห่งความกระตือรือร้น วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะ อาจจะต้องทำอะไรบางอย่างให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด วันอังคารชิลๆสบายๆ แต่ก็อย่าไป พูดจาอะไรกระโชกโฮกฮากกับใครนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะมีการขุ่นเคืองใจกันได้ พุธพฤหัส happy สบายใจขึ้นนะครับ พุธพฤหัสก็คือพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤหัสที่ สามสิบ อ่า น่าจะ happy ขึ้นสบายใจขึ้น แล้วก็วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ก็ชิวๆไม่มีอะไรครับ วันที่หนึ่งและสองนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรอย่าไปเอาเรื่องของคนอื่นมาทุกข์ใจไม่สบายใจเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเราปล่อยผ่าน อย่าไปเอามาทำให้ตัวเองหงุดหงิดเปล่าๆนะ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองถือว่ายังคล่องตัวไปได้แทบตลอดทั้งสัปดาห์หน้านี้ นะครับ แล้วก็ ชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ย ดาวเกตย้ายไปสมทบอยู่กับราหูแล้วก็ตีโกนถึงลัคนาราศีมังกร อาจจะมีโอกาสได้ไปไหว้พระหรือว่าได้โชคดีอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นยังไม่ปลอดโปร่งนะครับยังมีเรื่องทำให้คุณคิดมากไม่สบายใจลังเล มีความรู้สึกเอ่อ ไม่ค่อยวางใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นักคนที่มีคนรักอยู่ก็มีความรู้สึกมันยังมีอะไรติดค้างในใจไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนัก ส่วนคนโสดก็ถือว่ามีเสน่ห์นะครับเพราะทั้งศุกร์และพุธต่างก็ทับลัคนาแต่มันก็ ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขนาดที่ว่าใครจะเข้ามาคบกับคุณอย่างจริงจังหรือคุณจะไปคบกับใครอย่างจริงจังนะครับขอให้โชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล